ครับผมสวัสดีครับพวกเรา
Element
สวัสดีครับ ผมกาด Element ครับ
สวัสดีครับ ผมบัต Element ครับ
สวัสดีครับโบนัส Element ครับ
สวัสดีครับพอลล่า Element ครับ
สวัสดีครับแบงค์ Element ครับ
เป็นไงบ้างคะ single ที่สองแล้วเออพวกเรา
ครับผมก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ เพราะว่าเราได้ปล่อย single ออกไปอย่าง official แล้วนะครับผม เย่ตอนนี้ก็หกโมงน่าจะได้ on air เพลงของพวกเราแล้วยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ครับผมฝากติดตามเพลงได้ในช่อง YouTube ของ Element Official เลยนะครับผมยังไงไปฟังกันเยอะๆนะครับผม
ต้องถามก่อนเลย MV เมื่อกี้ก็คือแบบว่าคนที่ได้ดูแล้วเนอะ feel แบบเกาหลีเกาใจมากเออยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ครับเพราะพวกเราเองก็ได้ไปถ่ายเกาหลีจริงๆครับแล้วก็ได้ทำงานกับ production ที่มีคุณภาพที่เกาหลีนะครับก็ดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ทางผู้ใหญ่เองก็ดูแลพวกเราดีมากๆครับผมก็เหมือนเป็น
อืม
feel ไปเที่ยวด้วยไปทำงานด้วยสนุกมากๆครับแล้ว
อืม
ก็ต้อง
ก็ได้ผลงานที่คุณภาพแบบนี้
ใช่ใช่
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่แบบ
อืม
ครับผม
เอ็นดูพวกเรานะครับ พาพวกเราไปถึงเกาหลีเลยนะครับ
ครับ
อืม
ไปที่ไหนมาบ้างคะ
โห
จำได้ไหมเอ่ย
ไปหลายที่เลยครับ แต่ส่วนมากจะอยู่ในย่านเอ่อฮง
โซโซ
โซ
โซครับผม
ได้ข่าวว่าคือตอนถ่ายนี่คือหนาวแบบหนาวมากเออยังไงบ้างทำไมออกมาแบบดู
หนาวมากครับลบหกองศา
feel สบายๆไม่หนาวเลย
โอ้โหนี่เป็นแบบ acting จากครูต้าครับผม เราต้องขอบคุณครูต้ามาก เพราะก่อนที่จะไปเราก็มีเวิร์กช็อปกันไปแล้วครับผมว่าเราควรจะต้องแบบรู้สึกยังไงเวลาร้องคำที่พวกเราจะกำลังจะร้องออกมาอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็แต่ว่าอากาศหนาวนี่แบบเราพยายามบางทีมันจะมีบางฉากที่ผู้กำกับพยายามบีบให้เราแบบยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะผมผมยิ้มหรือยังครับพี่ตอนนี้ผมผมไม่รู้สึกเลยตอนนี้
หน้ามันตึงไปหมดเลยครับ
หน้ามันตึงไปหมดแล้วครับผม
ชาไปหมดเลยครับ
จริงๆอากาศไม่ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราคาดคิดว่ามันจะหนาวขนาดนั้นครับก็
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
คืออาจจะแค่แบบหนาวแบบก็เมืองไทยหนาวกว่าเมืองไทยนิดหน่อยไม่คิดว่าจะแบบไปแล้วแบบเนี่ยขนาดเสื้ออย่างนี้ก็เอา
อืม ลบหกองศา
เนี่ย
ไม่อยู่แล้วครับ
ผมใส่เสื้อสี่ชั้นก็เอาไม่อยู่ฮะตอนนี้
ใช่หนาวมาก
แล้วมันมีอุปสรรคอะไรในการถ่ายทำนอกจากความหนาวไหมเอ่ย
อุปสรรคใน
จริงๆก็ก็
ที่
การถ่ายทำ
ไม่ไม่
เหลือส่วนใหญ่ก็ไม่มีนะครับใช่เพราะว่าพวกเราก็
ใช่ครับ
อืม
ทำงาน flow มากๆพวกพี่เขาก็เป็นเขาเรียกว่าทีมงานที่มืออาชีพมากๆเหมือนกัน
มืออาชีพ อืม
ก็คือเขาเนี่ยก็จะปล่อยให้เราฟรีเลยครับแล้วก็ให้เหมือนเราไปเที่ยวเล่นกันแล้วเขาก็จะคอยเก็บ
เก็บบรรยากาศ
ถ่าย footage ครับผมใช่ก็จะเป็น
แล้วซึ่งแต่ละ location ที่ไปเนี่ยคนก็คนก็ไม่ค่อยเยอะด้วย
ใช่เพราะมันเป็นหน้าหนาว
เพราะว่าเขาหนาวอยู่บ้านกัน
ใช่ครับมันก็เลยแบบถ่ายออกมา
ใช่ครับว่าเป็นหน้าหนาว
ใช่
ได้ง่ายครับใช่การทำงานก็เลยออกมา
ครับ
อืม
แบบราบรื่น
ครับ
แบบ
feel อันนี้คือเราอยากให้มันเป็นแบบว่าความสดใสแบบพลิกไปจากแบบ single แรกเลยหรือเปล่าหรือยังไง
ใช่ครับจริงๆก็อยากให้มันดูสดใสแล้วก็อบอุ่นดูแบบว่ากลมเกลียวฟังแล้วแบบว่าสบายใจเพราะมันเป็นเพลงแบบสบายๆฟังได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผม
อืม
แล้วอย่างช่วงนี้คือไปถ่ายที่นู่นคือหนาวแล้วกลับมาเมืองไทยเป็นไงบ้างคะสำหรับ
อ๋อ
โห
เอาตอนเนี้ยครับ
ก็
ตอนนี้ก็อาจ
เหงื่อออกมือเลย
ก็ถ้าเทียบกับอากาศเมืองไทยตอนนี้ก็ถ้า
จะกังวล
สี่สิบ องศาถ้าเต้นข้างนอกโดยที่ไม่มีแบบแอร์ก็น่าจะมีมี วูบ
heat stroke น่าจะกิน
มี heat stroke กันบ้างใช่
มีวูบกันบ้างอยู่ครับผมใช่
อยู่นะครับ
พูดถึงเพลงนิดนึงค่ะเพลงนี้คือแบบว่าเป็นอะไรยังไงเกี่ยวกับอะไรบ้
ครับผมก็อย่างที่ได้ฟังกันนะครับเหมือนว่าจริงๆแล้วเราอยากจะใช้คำว่า Hanni แต่ว่า Hanni มันก็อาจจะดูธรรมดาไปนิดนึงอะไรเงี้ยสำหรับการเรียกคนรักหรือเรียกแบบคนที่เรารักมากๆอะไรเงี้ยครับผมเราก็เลยใช้คำว่า Hanni มันเหมือนกับว่าเป็นคำขั้นกว่าของการที่เราจะเรียกคนรักหรือเรียกแฟนๆของพวกเราอะไรเงี้ยครับผมก็เลยใช้คำว่า Hanni ครับ
คือเป็นสิ่งที่เราคิดมาเองเลยแบบว่าตั้งคำนี้มาใหม่เลยหรือว่ายังไงหรือเปล่า
จริงๆแล้วเหมือนมันมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่คนไม่ค่อยได้ใช้กันมันเหมือนเป็นสแลงนิดนึงของแบบของคนต่างประเทศอะไรเงี้ยครับผม
พวกเราก็เลือกที่จะหยิบมาใช้อ่าในเพลง
ใช่ ครับผม
แล้วคือแบบว่า single ที่สองมาแล้วเราจะมีโอกาสแบบว่าได้เห็นเป็นอัลบั้มเลยไหมสำหรับทาง Element อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยยังไงก็
ลึกๆเราก็หวังไว้อยู่ว่าจะมียังไง
ใช่ครับ
<laughs> ยังไงก็
ก็ ฝากทุกคนติดตามนะด้วยนะครับในอนาคต
ได้ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วอย่างเพลงนี้ก็คือเออเรามีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนเอ่ย
อ่าอย่างที่
ใครแบบแบ่งหรือว่าเป็นแบบไอเดีย
ที่
ครับผม
ใครบ้างไหม
ก็มีส่วนร่วมในการเอ่อทั้งคิดเนื้อเพลงในบางท่อนนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปบนเวทีนะครับว่าตอนแรกอ่ะคำว่า Honey อ่ะมันคือคำว่า love ครับผมในท่อนฮุกครับผมเลยเราเลยอยากเปลี่ยนครับเปลี่ยนให้มันเป็นมีความสนิทสนมกันมากขึ้นครับผมเพราะว่าเราก็ตั้งแต่เปิดตัวมาก็ผ่านมาเกือบจะปีแล้ว
อืม
แล้วแฟนคลับทุกๆคนก็อยู่กับเรามานานมากๆเลยรู้สึกว่าเราอยากจะเรียกเขาว่า Honey ไม่ใช่แค่ My Love แล้วใช่ครับ
อ่าก็คือมาจากกาดนั่นเองใช่ไหม
ครับ
อ๋อจริงๆคิดร่วมกันครับแล้วก็
ทุกคนทุกคน
ช่วยกันคิดครับ
มีผ่านจากผู้ใหญ่ด้วยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่นะครับที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้เลือกด้วยในหลายๆเรื่องอย่างเช่นตัวดนตรีหรือตัวเพลงเองเขาก็เปิดโอกาสให้พวกเราเลือกว่าชอบหรือยังยังไม่ชอบเราก็สามารถที่จะบอกเขาได้เพื่อที่จะทำการแก้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
นี่เตรียมรอ feedback จากแฟนๆอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ครับจริงๆก็ก็ตื่นเต้นสำหรับ feedback นี้อยู่เพราะว่าเราก็อ่าห่างหายจาก
มันเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
อืม
mood ไปเลยจากสำหรับ
ใช่
ใช่
single แรกอะไรเงี้ยตอนแรกก็มีความกังวล
ตัวเราเองก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน
ใช่แล้วซึ่งซึ่งเราทิ้งช่วงช่วงจาก
ใช่
ใช่
เพลงแรกมา
เราหายไปนานมากใช่
สักระยะหนึ่งพอสมควร
อืม
ก็หวังว่าเพลงนี้ก็จะอยากให้แฟนๆแบบได้ฟังแล้วก็มีความสุข
ช่วย support ครับผม
ครับผม
ไปกับพวกเราครับ
อยากจะให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของของแบบพวกเรา Element ครับใช่
เมื่อกี้คอสมอสบอกว่ามี challenge TikTok ด้วยของ Element มีด้วยไหมเอ่ย
มีแน่นอน
อ๋อ
มี
ครับ
มี
ครับ
ผม
มีครับมีครับ
มีครับ
อันนี้คือปล่อยยังคะ challenge
ใช่
ยังครับถ้าถ้ายังไม่ปล่อยเดี๋ยวจะเดี๋ยวรอติดตามได้เลย
ครับ ใช่
อ๋อ
เร็วๆนี้แหละครับแบบเร็วๆมาก
ครับผม
ติดตามที่ไหนครับพี่แบงค์
ๆติดตามได้ที่ TikTok Element
เร็วๆนี้คือเย็นนี้หรือเปล่า
อะไรนะครับ
เร็วๆนี้คือเย็นนี้หรือเปล่าแบงค์
เย็นนี้ได้เลยครับรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็ไปถ่ายเลยครับผม
รอเลยหลังจากสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยรอรอเลย
เราจะไม่โชว์นิดนึงหรอหรือยังไงดีโชว์ไหม
คุณไหมคุณไหมสัก
โชว์หน่อยไหม
เอาคุณไหม
หน่อยไหม
leader
คุณไหม
นิดนึงนิดนึงอ่ะมันต้อง
โชว์หน่อยไหม
อ่ะลลลองให้ผมหน่อย
อ่า leader leader
อ่า
อ่าได้
อ่ะลอง
โอเค
อ่าบัตรร้องให้หน่อย
เอา โอเค
ห้าหกเจ็ด
หกเจ็ดแปด
ลอง
แปด
I just wanna tell you I just wanna tell you I love you
อ่า
Promise you always be my honey และฉันจะพร้อมรักเธอตลอดไป
ร้องไป เรื่อย
I just wanna tell you I just wanna tell you I love you You're the love of my life I don't wanna be without อยากจะรักเธอไปตลอด อะไรประมาณนี
ประมาณนี้ครับ
อ่าโอเคครับ
้ ครับผม
แล้วนอกจากว่าเป็น single เพลงนี้เนาะเราจะได้เห็น ELEMENT ในแบบว่าซีรีส์หรืออะไรยังไงอีกบ้างไหม
โอ้
อ๋อซีรีส์
ครับก็เหมือนกับว่าปีนี้เนี่ยก็จะมี line up ที่เพิ่งจะปล่อยออกมานะครับผมของทาง Star Hunter ก็จะมีพวกเราเนี่ยไปแจมแจมในแต่ละเรื่องอยู่แล้วครับผมอย่างของผมกับทอระก็จะมีเรื่องพี่วากอะไรเงี้ยผมอย่างคุณแบงก์
แจมแต่ละเรื่องครับ
อ่าของผมก็จะเป็นเรื่องเฟื่องนครครับ
ก็มี อืม
ผมก็กาจะเป็นเพียงชลาลัยครับผมแล้วก็มังกรกินใหญ่ The Movie ครับ
ใช่ครับผมงั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม
ฝากกันนะคะฝากให้แบบว่าฝากพวกเราเข้าไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆดีกว่า
ครับผมยังไงก็ฝาก single ที่ สอง ของพวกเรา Element ด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่า Hanni นะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยลงอ่า
อืม
YouTube Channel ไปที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อ่าที่อ่า Element Official ครับ
ครับผม
ครับผมและ
ผมยังไงก็ฝากกดเข้าไปฟังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ให้เติบโตไปด้วยกันนะครับผม
ครับผม ครับผมก็ฝาก
แล้วก็อ่าได้เลยครับ
ก็เร็วๆนี้ก็น่าจะมีลงทุกสตรีมมิ่งครับผมยังไงก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับผมแน่นอนครับผมก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ฝากผลงานของพวกเราแล้วก็ค่ายของพวกเรานะครับที่ Star Hunter Entertainment ครับทั้ง ไอ จี Facebook หรือว่า Twitter นะครับก็ติดตามกันได้นะครับฝากทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ